ยังไงผมก็จะกลับอยู่เมืองนอกนานพวกใส่ร้ายป้ายสีก็เยอะขึ้นแล้วผมกลับไปนะย้ำไว้นะ
ค่ะ อืม
ไม่อาศัยพรรคการเมืองใดๆรวมทั้งพรรคเพื่อไทยด้วย น้องอิงจะเป็นคนประกาศ
อืม
ว่าผมจะกลับเมื่อไหร่อย่างไร
ค่ะ
รับรองว่าไม่มีการออกกฎหมาย นี่ อย่าไปคิดว่าจะเกลี่ยเสียกับ พลังประชารัฐเพื่อขอกลับไม่มี เอาพูดเรื่องกลับบ้าน
ค่ะ
ขออภัยที่ผมเคยพูดไปว่าจะกลับพ.ศ.ที่แล้ว แล้วผมพยายามอย่างยิ่งนะผมไปทำออกซิเจนเพื่อให้เสร็จก่อนเวลา ก่อนสิ้นปีเพื่อจะกลับให้ทัน แต่สถานการณ์มัน ลูกเขาห่วงใยเรื่องความปลอดภัย
อืม
ก็เลยยัง กลับไม่ได้แต่ ยังไงผมก็จะกลับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังอะอยู่เมืองนอกนานพวกใส่ร้ายป้ายสีก็เยอะขึ้น
ใช่ใช่
แล้วพวกที่กล่าวหาทางคดีก็เอามายัดให้เราให้การเท็จกับเราเพราะนั้นกลับไปดีกว่า
ค่ะ
สบายมาก
อืม
แล้วผมกลับไปนะย้ำไว้นะ
ค่ะ อืม
ไม่อาศัยพรรคการเมืองใดๆ รวมทั้งพรรคเพื่อไทยด้วย
อืม
อาศัยหัวใจตัวเอง
อืม
อืม อันนี้เคลียร์นะ
เพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ต้องกังวลผม แล้ว ยังไงเนี่ย ก็ย้ำอีกครั้งว่า น้องอิงจะเป็นคนประกาศ
อืม
ว่าผมจะกลับเมื่อไหร่อย่างไร
อืม
รับรองว่าไม่มีการออกกฎหมาย นี่ อย่าไปคิดว่าจะเกลี่ยเสียกับ พลังประชารัฐเพื่อขอกลับไม่มี นี่ ชีวิตผมเนี่ยนะ มันเกิดจากการสร้างตัวเองมาตลอด ไอ้เรื่องง้อคนเนี่ย คงยาก นะครับแต่เป็นคนที่มีน้ำใจกับคนคบคนได้แต่ไม่ แทบจะเมื่อไหร่เนี่ยจะสะบัดตูดจากผมไปแล้วมาให้ผมง้อเนี่ยไม่มีทาง
<chuckles>
ไม่ใช่ผม นะครับไม่ใช่ผมเพราะฉะนั้นผมเนี่ยเป็นคนช่วยตัวเองได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ กลับบ้าน
เรียกว่า
ลูกสาวผมจะเป็นคนบอกเองว่า ผมจะกลับเมื่อไหร่ผมต้องกลับฮะผมไม่กลับไม่ไหวเพราะโดนกลั่นแกล้งดูตลอดเวลาเอามันเลยหมดเรื่อง
ครับ
ยังไงก็ได้
เอาใจ
นะ
เรียกว่า
ยังไงก็ได้สบายมากดูนี่
ประกาศ
ปีนี้74แล้วนะ
<chuckles> ครับ
ปีนี้74แล้วนะ
ใช่
โอ้
เรียกว่าพูดเองตอบเองนักเลงพอนะ
เก็บว่าเราก็ไม่ไหวกับวาทกรรม มีการปลุกผีวาทกรรมพวกนี้ขึ้นมาใหม่อย่างมีนัยสำคัญในช่วงใกล้การเลือกตั้ง
ใช่ชอบปลุกผีอ่ะ
อืม
นะแต่ว่าผมเป็นคนอยู่ปลุกไม่ขึ้นหรอกเพราะเป็นคนอยู่
อืม <chuckles>
ไปปลุกผีเอาแล้วกันไม่ไปป่าช้าไหนก็ไปเถอะ
<chuckles>
ค่ะ
แต่นี่ผมเป็นคน
ครับ
สบายมาก
อืมฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณคุณแขกมากเลยนะครับ
ขอบคุณคุณแขกมากนะครับขอบคุณแขก
ผมก็
ครับ